อากาศร้อนทำให้ร้านน้ำแข็งใสมีลูกค้าแวะเวียนอย่างไม่ขาดสาย เจ้าของร้านตักท็อปปิ้งอย่างบัวลอยและถั่วแดง โปะด้วยน้ำแข็งพูนๆเพื่อคลายร้อน อีกฝั่งก็กำลังง่วนกับการปั่นสมูทตี้ให้ลูกค้า บ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้ ฮวาเหลียนวัดอุณหภูมิได้ สี่สิบจุดเจ็ด องศา ร้อนที่สุดในปีนี้ จากสถิติของสาธารณสุขไต้หวันพบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม มีผู้ป่วยลมแดดเข้ารับการรักษาแล้วกว่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน มากกว่าจำนวนรวมทั้งเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม คน จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันนี้ ไทเปมีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบจุดสาม องศา กรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าบ่ายวันนี้อาจจะพบกับอากาศที่ร้อนจัด อุณหภูมิอาจสูงถึง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา โดยเฉพาะในไทเป อีหลาน ฮวาเหลียน อาจมีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปด องศา
黑色曲线代表这是高压，照在台湾上空，所以台湾的热不容易跑开，台湾就相对是比较热的情形。
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าตั้งแต่วันเสาร์นี้จนถึงวันจันทร์ ความกดอากาศในมหาสมุทรแปซิฟิกค่อนข้างสูง นอกจากชินจูแล้ว สิบแปด เมืองในไต้หวัน อาจต้องเผชิญกับอุณหภูมิสูงถึง สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา โดยเฉพาะในไทเป จันทร์นี้อาจมีความรู้สึกร้อนสูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศา
就是说，
กรมอุตุนิยมวิทยาฝากเตือนประชาชนหากต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งควรทาครีมกันแดดและดื่มน้ำมากๆ
呃，在整个庙宇的一个呃，是比较偏少的状况。
นอกจากนี้ผู้สูงอายุ เด็ก ผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ที่มีโรคอ้วน หรือกลุ่มผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแอ ควรหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่ร้อนจัด เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ทั่วโลกปีล่าสุด โดยไต้หวันจัดอยู่ในระดับหนึ่งติดต่อกัน สิบสาม ปี อย่างไรก็ตามรายงานฉบับนี้สร้างความไม่พอใจต่อภาคประชาสังคมไต้หวันเป็นอย่างมาก ประชาสังคมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐ เนื่องจากปัจจุบันมีชาวไต้หวันถูกหลอกไปเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่แรงงานต่างชาติในไต้หวันที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ และรัฐยังคงเพิกเฉยและไม่มีมาตรการที่จัดการกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง
二零二零年到二零二一年，还有今年的报告里面，百分之九十九点九都是一样的问题，还是没解决，可是还是维持在第一级啊。
ไต้หวันถูกจัดอยู่ในเทียร์หนึ่งของรายงานการค้ามนุษย์ และยังมีการระบุในรายงานว่าปัญหาแรงงานภาคการประมงถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ในขั้นวิกฤต แรงงานประมงต่างชาติยากที่จะหลีกหนีชะตากรรมนี้ได้ ส่วนรัฐบาลชี้แจงว่ากำลังพยายามจัดการแก้ปัญหานี้อยู่ วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อยืนยันในประเทศ สองหมื่น
0 24สาม
八百一十三位哦，那
พันแปดร้อยสิบสามราย และเสียชีวิต แปดสิบหกราย
跟前一天比较起来是稍微降了一点。
นอกจากนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์บี
这一个
เอ สองจุดเจ็ดห้า
新的Omicron 的变异株的首首例的确。
รายแรกซึ่งเดินทางมาจากอินเดีย สายพันธุ์ บี เอ ห้า ส่งผลให้การแพร่ระบาดในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และเพิ่มเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น คนในวันถัดมา สร้างสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ การระบาดครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อกำลังทางการแพทย์ ผู้ป่วยฉุกเฉินกว่า สี่พัน รายไม่สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้ ยอดผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้พุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อ เจ็ดหมื่นสามพัน ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้ามากกว่า สองหมื่นหกพัน ราย ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ยอดผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้มี เจ็ดหมื่นหกพัน ราย และ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน รายตามลำดับ ทะลุ เจ็ดหมื่น รายติดต่อกันเป็นเวลา สาม วัน ทำให้เกาหลีใต้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมแล้วกว่า สิบเก้า ล้านราย สาธารณสุขเกาหลีใต้ประกาศว่าการระบาดของสายพันธุ์ บี เอ ห้า นี้อาจส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อในเดือนสิงหาคมสูงกว่า สองแสน คนต่อวัน บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในแคลิฟอร์เนียเสนอทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเครื่องหนังแต่ไม่ต้องการทำร้ายสัตว์ โดยคิดค้นเครื่องหนังที่ทำจากเส้นใยไมซีเลียมของเห็ด วัสดุดังกล่าวสามารถนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นซองใส่นามบัตร ซองใส่โทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งสร้อยข้อมือเป็นต้น วัสดุภายใต้ชื่อเรชี่หรือเห็ดหลินจือ ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องหนังแท้ที่ทำจากหนังสัตว์
It's also really versatile. We can tune the properties as it grows to create different types of reishis that have functionality even beyond that of leather today.
หนังของเรชี่จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน เนื่องจากผู้คิดค้นใช้เทคโนโลยีใหม่ในการเพาะเลี้ยง ทำให้ได้เห็ดที่มีโครงสร้างที่แข็งแรง หนังที่ทำจากเห็ดให้คุณภาพเหมือนหนังแท้ สามารถผลิตเป็นสีต่างๆได้ ที่สำคัญปราศจากพลาสติก ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้คิดค้นได้จับมือกับแบรนด์หรูอย่าง Hermes และคาดว่าจะเปิดตัวกระเป๋าที่ทำจากหนังเห็ดในปลายปีนี้ นอกจากนี้พวกเขายังได้เจรจากับแบรนด์แฟชั่นอื่นๆ เพื่อผลิตเครื่องหนังจากเห็ดอีกมากมาย หวังว่าเครื่องหนังรักโลกที่ทำจากเห็ดนี้จะเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย